โอ้ยมันร้อนอย่างนี้ มาเลยจ้ะมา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  ระวังระวัง หมดเลย
น้ำไหลปกติแล้วเหรอคะแม่
ใครบอกแล้วลูกวันนี้เนี่ยบ้านเราน้ำไม่ไหลเลยยายเขาก็เลยสั่งรถน้ำให้มาส่งที่บ้านแต่เช้า
เมื่อคืนที่ยายบอกว่าจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำก็คือสั่งรถน้ำมา
สั่งน้ำมาใช้เนี่ยมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ ลูกรู้ไหมบ้านเราเนี่ยนะมีประเพณีขอน้ำขอฝนกัน
ฮะ ประเพณีอะไรคะ
แห่นางแมวไงลูก
ซุปตาขาเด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 าซุปตาขาเดาแล้วบ้านเฮามักมวนบ่ได้ยั่วยวนแต่ลีลา
ยายคะ การเอาแมวใส่กรงแล้วมาเดินแห่แบบนี้มันคือการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
อันนี้
ตุ๊กตาแมว
มันก็ตุ๊กตาแมวลูกเมื่อก่อนนะคนแถวบ้านยายเนี่ยเขาใช้แมวจริงแห่แต่เดี๋ยวเนี่ยเขาใช้ตุ๊กตายากเอ้ยตุ๊กตาแมวแล้วลูกแห่แทนจ้ะลูก
สุมเฮาอ่ะย่านโดนดราม่ากัน เดี๋ยวเนี่ยมีพรบคุ้มครองสัตว์ประเด็นอ่อนไหวมันหลาย
อันนี้ขอโทษนะคะทุกคน
บอลุงบ่ให้อภัยเด็ดขาด แอนนี่เห็นให้ขบวนแห่สะดุด
นะพี่ มึงทำเสียงดังกับแอนนี่บอกบักนี่ มึงสู้แม่ดิ
บอ
เมามาเหรอพ่อหัวทิ่มเชียว
เมาป้ามึงสิ
แอนนี่มามาแห่น้ำยายลูกไปทุกคนลุยต่อ
ซุปตาขาเดา
แอนนี่หยุดทำไมล่ะ ต่อสิ
เอาอะแดนอันนี้ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อะ
ขาเดาแล้วบ้านเฮามักมวน ยั่วยวนแต่ลีลาพาไป ขาเด้งสายด่วนขาเดาสายด่วนเอามวนให้จูใจ บุญน้อยบุญใหญ่ ก็ไปเต้นเป็นขบวน ชวนกันไป
Come on, come on.
นี่ เขาที่ซักแม่ก็แม่ซักมึงเนี่ยออกมามามันออกไปแล้ว
เป็นแบบแค่คอยละคนมักมวนใส่เสื้อเอวลอยนุ่งสั้นโชว์ขานวลนวลบ่ตั้งใจกวนดอกสายตาผู้บ่าว
นั่งจังหน่อยก่ โอ้
โอ้ย
นี่ ดาวเรื่อง มึงท่าเบิงได้อีกจักหน่อยเนี่ยฝนก็สิตกแล้ว
แต่วันนี้แอนนี่เช็คแอปพยากรณ์อากาศอ่ะเขาบอกว่าวันนี้อุบลแดดจัดนะจ๊ะ
บางทีแอปมันก็ผิดแอนนี่
โลกทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเทคโนโลยีและยิ่งนับวันนะมนุษย์ก็ยิ่งต้องพึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อยๆ
คันเทคโนโลยี มันพึ่งพาได้จังที่เจ้าว่าเป็นอย่างคือบ่มีแอปเตือนแผ่นดินไหว
เออ เออ ฟ้าห้องแล้วฟ้าห้องแล้ว
บัคกะบูอินเตอร์